จะจะ สวัสดีครับ <laughs> โอเค อืม โอเค เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า อ้าว นี่ด่านแรกนะฮะ สุดยอดมากเลยนะฮะ อ่า เราอย่าเพิ่ง ก็อันนี้มันก็กดแบบ เอ่อ ซ้าย กดหนึ่งครั้งนะ จิ้มมันก็จะไปทางทิศทางนั้นอะ ฮึบ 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 แบบเนี้ย แต่ว่า เอ่อ ที่ผมเห็นในโฆษณามันจะเป็นตัวอักษรใน เอ่อ ไม่ใช่ ลูกศร แต่ถ้าเกิดแบบนี้มัน ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ด้วยสินะ แต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะ ผมจะเล่นอย่างเต็มที่อ่ะ อืม สามารถหมุนได้ โอเค ก็ดี แบบนี้เราจิ้มมั่วๆเราก็ผ่านเลยดิ อืม เกมก็ไม่ยากนี่นะ เนี่ย จิ้มมั่วๆเนี่ย เนี่ย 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 แค่เนี้ย เดี๋ยว เกมมันน่าจะแบบ เพิ่มความท้าทายแบบ เออ เกมเกมนี้คุณจะสามารถจิ้มได้เพียงแค่ เอ่อ ประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะ ถ้าเกิดแบบนี้มันน่าจะเพิ่มความท้าทายเยอะเลยแบบผมก็คงจะแบบ ไม่นะ เกมนี้มัน มัน มันยากจริงๆเลยอะ เนี่ย แต่พอไม่มีอะไรพวกนี้มา มัน มันรู้สึกแบบ easy อะ มันแบบ รู้สึก อ่า ไม่ท้าทาย โอเค เอ่อ ไปนี่ อ่า ฮึบ ฮึบ แต่สิ่งที่มันท้าทายคือผมมองยาก เพราะผมไม่ถนัด เอ่อ ไอ้พวกนี้ ผมถนัดแบบเป็นลูกศรมากกว่า เห็นแบบนี้แล้วมันแบบเหมือนมีสีอะไรมาแปะ โป้ เออ signature ของช่องนี้คืออะไรครับทุกคน เสียงรถยังไงล่ะ ใช่ ทุกคลิปมันต้องมีเสียงรถ แหม ถ้าไม่มีเสียงรถเท่ากับดูผิดช่อง ถูกต้องเปล่า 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 โอ้ย ไม่ค่อยถนัดเลย อยากได้แบบเป็นลูกศรเนี่ยมีหรือเปล่า ให้พี่ได้หรือเปล่า เสร็จเรียบร้อย อ่ะด่านต่อไปอ่ะต่อไป โอ้ มีกล่องของขวัญด้วย เอาไปไม่ได้ด้วย แปลว่ากล่องของขวัญอันสุดท้ายสินะได้ได้ได้ มันมันก็ได้อยู่แล้วนะ ฮึบ ฮึบฮึบ โอเค โอ้ easy easy โอ้ยากกว่านี้มีอีกไหมฮะ ยากกว่า โอเคไม่เอาก็ได้ ไม่เอาทำไมอ่ะต้องดูโฆษณาผมไม่เอาฮะ ยังไงผมก็ไม่เอา ฮึบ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 นี่นี่นี่รวดเร็วรวดเร็วฮึบฮึบฮึบทำเซียนเหมือนเรียนมา ฮึบฮึบ ทำเซียนเหมือนเรียนมาปึ๊บไม่เรียบร้อย ไปอย่างรวดเร็ว ฮึบ โอ้ มาแบบนี้เลย เออเราสามารถไล่ไปทีละชั้นได้ไหม ไม่น่าได้ ฮึบ ฮึบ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  โอเคเรียบร้อย แหมมีอิโมจิด้วย มันมันก็เป็นอิโมจิที่เฟี้ยวดีอยู่นะ เฟี้ยวฟ้าว ผมเกลียดการเลื่อนไปเลื่อนมามากเลย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ฮึบฮึบ เอ่อ นี่ เป็นไง โอ้ รู้สึกอยู่ดีๆก็เวียนหัว รู้สึกอยากจะอ้วกแตก ผมแพ้ทางเกมแนวนี้จริงๆนะเนี่ย เกมที่มันเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยโอ้ไม่ไหว โอ้จะอ้วกแตก พระเจ้าช่วยผมด้วย ไม่เป็นไรเราจะเล่นให้ถึงด่านยี่สิบอะนะ ก่อนถึงด่านยี่สิบผมอาจจะอ้วกแตกก่อนก็ได้ แต่มันก็คงจะไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ เออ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  โอเค ยังไงต่อฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบโอเคดีเยี่ยม ฮึบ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  เสร็จสิ้น very good ไปเร็ว สิบห้าแล้วนะ ฮึบฮึบ ฮึบ เราต้องค่อยๆเอาออกทีละอันสองอัน เราลองท้าทายตัวเองไหมแบบ ไม่ต้องเลื่อนอ่ะเออจะได้ไม่ปวดหัว <laughs> จะได้ไม่เวียนหัว ฮึบฮึบ อ่านี่คือแบบจะไม่เลื่อนเลยนะ ด่านสิบห้าขึ้นไปจะไม่เลื่อนเลยก็จะได้เล่นประมาณสี่ด่านก็สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าโอเคสี่ด่าน เอ้ยห้าห้าห้าใช่ใช่ห้าด่าน เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าลืม เลื่อนไม่ได้ มันเพิ่มความท้าทายตัวเองนะ เพื่อจะไม่ให้ตัวเองเอ่อเวียนหัวและอ้วกแตกไปก่อน ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ อ่า ฮึบฮึบ เอ้ย ไม่เลื่อนก็ไปไม่ได้อ่ะอ่ะอ่ะเลื่อนนิดนึงเลื่อนนิดนึงไม่ถือว่าโกงนะ ก็ก็เลื่อนแค่นิดเดียวนะไม่ไม่ ไม่มัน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  <laughs> ลนลนลน ไม่ได้เลื่อนเยอะโอเค เมื่อกี้เผลอเลื่อน แต่ไม่เป็นไรเราเลื่อนนิดเดียว ฮึบ เอ่อ เอ่อ โอเค ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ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  โอ้สิบแปดแล้ว อ่าฮะปึ๊บปึ๊บ อ่าปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา ฮึบฮึบ เก็บมาก่อน ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ต้องเลื่อนนิดนึงโอเคจะได้กดโดนนะ โอเคเรียบร้อยได้จิ๊กซอว์มาทีละส่วนสองส่วนนะ ประเด็นคือคนละภาพด้วยนะไม่ใช่ภาพเดียวกันนะคนละภาพนะ ทำไมไม่เอาภาพเดียวกันมาให้มันจบจบมันจะได้หมดหมด ฮึบ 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 อ่ายังไงต่อโอเค ยังไม่ยอดเซต อู้ จบ ถัดไปอ่ะอ่ะต่อไป ด่านยี่สิบแล้ว โอ้ มันรู้นะเนี่ยว่าด่านยี่สิบแล้วเราจะพอ แหมเอามาให้ซะเยอะเลย ฮึบ อ่าฮึบฮึบ นี่นี่ แล้วก็นู่นแล้วก็นู่น อ่า กล่องของขวัญทำไมมันมันต้องมาบังด้วยไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไอ้กดไม่โดน เออเออเอาติด โอ้ยมันต้องเลื่อนอ่ะ ถ้าเกิดไม่เลื่อนมันก็มองแบบ ไม่หลายๆมุมมองอ่ะเข้าใจไหม โอเคด่านสุดท้ายขอเลื่อนหน่อยก็แล้วกัน ปึ๊บ อืมอืมกดมั่วก็ได้มามาอืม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 เสร็จจบโอเค โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ไป ไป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  ปิดคลิป